สวัสดีครับ สวัสดี นานาสายล่าทุกทุกท่านครับผม ปืนยิงปลาบางสะพุงครับ วันนี้เอา พานท้ายยกยิงนะครับ นี่เป็นพานท้ายยกยิง ไม้ขี้เหล็กนะครับ เป็นขี้เหล็กยังไม่แก่จัดครับผม แต่ก็แห้งหมดแล้วนะครับ แห้งแล้วนะครับ อ่าก็ลายก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นของอ่ามีลูกมีลูกค้าเขาเอาแล้วนะครับ ท้ายนี้นะครับ ทำยกยิงให้เขานะครับ ยกยิงมินินะครับ อันนี้เป็นช่างขึ้นแบบเป็นดำยิงนะครับ แต่สามารถทำยกยิงได้ครับผม ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเนื้อไม้จะเหลือ เยอะเหมือนกันใช้ได้นะครับ เอามาให้ชมนะครับ มาให้ลูกค้าชม มาให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนว่าลักษณะงานประมาณนี้ สำหรับงานยกยิงนะครับ อันนี้ยังกัดยังไม่เสร็จเลยครับนี่ ดูได้เลยครับนี่ร่องกัด ยังไม่ทะลุกันเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไม้สักเหมือนกัน ขึ้นเป็นยกยิง หรือว่า ปืนดำน้ำนะครับ ดำยิงนะครับ วาดไว้ครับผม ช่างว่างๆก็จะกัดจะ ตัดออกมานะครับ แต่ช่วงนี้ก็ทำ งานที่ลูกค้าสั่งก่อนนะครับ ส่วนพานท้ายยกยิงที่จะทำขายนะครับ ก็ทำอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้ทำที่ลูกค้าสั่งก่อน ส่วนมากลูกค้าจะสั่งกำคอนะครับ พานท้ายก็จะเหลือเป็นไม้สักครับ พานท้ายทรงกำคอนะครับ ที่ราคาถูกๆนะครับ มีไม่เยอะแล้วครับ เดี๋ยวช่างก็จะเก็บไว้ทำเป็น พร้อมยิงขายดีกว่านะครับ ได้กำไรเยอะกว่า นะครับ อันนี้แค่ทำแบ่งปันครับ ทำ ขายถูกๆ หาทุนซื้อไม้ประดู่ครับ ตอนนี้ช่างมีไม้ประดู่แล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเก็บไว้ ทำพร้อมยิง ขายนะครับ ได้เยอะกว่านะครับ แต่ที่เอาขายนี่คือแบ่งปันให้นาๆนะครับ แบ่งปันให้กันไปใช้นะครับ กำคอมินิเนี่ยผมขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย นะครับ แล้วแต่ออปชั่นที่ลูกค้าสั่งนะครับ ปีกค้างคาว ปีกโรลเลอร์ ราคาก็จะต่างกันนะครับ นี่เป็นงานที่กัดยังไม่เสร็จนี่ กำคอลายสวยๆ เหมาะสำหรับรางอลูมิเนียม สเปคขอบกระจกนะครับ ชุดนี้นะ เพราะว่าเนื้อไม้เหลือไม่เยอะ เหลือแค่สามเซน สามเซนหน่อยๆนะ แต่ใช้ได้ครับ แข็งแรง เพราะว่า ตรงคอกำเนี่ยครับ ช่าง Khuha จะทำใหญ่นะครับ ใหญ่ให้เต็มมือนะครับ เนื้อไม้ก็จะเหลือเยอะ ทำให้แข็งแรงนะครับ ก็มาให้ชมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวช่างก็เดี๋ยวเก็บงานอีกนะครับ โอเคนะครับ ส่วนราคานะครับ พูดถึงราคายกยิงเนาะ พานท้ายยกยิงเนี่ยนะครับ ถ้าจะขายแต่พานท้ายเนี่ยมันขาย ขายได้ถ้าคนที่มีหัวช่างนะครับ เพราะว่า ยกยิงจะต้องต่อต่อท้ายตรงนี้เพื่อ เพื่อมาทำที่ดันท้องนะครับ เวลาขึ้นยางนะครับ ต้องทำนะครับ ซับท้องเนี่ยนะครับ ว่ามันจะเจ็บนะครับ ทำไม่เป็นทำไม่สวย ทำไม่เป็นนะครับ ถ้าใครทำไม่เป็น เครื่องมือไม่เยอะมันก็จะออกมาไม่สวยครับ ถ้าให้ช่างแนะนำก็ ให้ช่างเซาะร่องให้นะครับ เป็นรางเหลี่ยมขนาดไหนก็ได้ครับ สั่งได้นะครับ แต่รางกลมช่างไม่มีดอกกัดนะครับทำไม่ได้นะครับ ถ้าจะใส่รางกลมจะต้องส่งมานะครับ ส่งรางมาให้ช่างทำประกอบให้ ถึงจะทำได้ครับ เพราะว่าช่างกัดทีละหน่อย มันไม่ เป๊ะนะครับ ผมต้องมีรางมา ส่วนจะซื้อแต่พันท้ายนี่ช่างแนะนำให้ ให้ช่างเซาะร่องให้ด้วย จะได้พอเซาะร่องเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะมาต่อได้นะครับ เซาะร่องเสร็จเรียบร้อย จะได้ต่อได้ ถ้ามาต่อตรงนี้ปุ๊บ เวลาจะเซาะร่องเนี่ยมันเซาะไม่ได้เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยนะครับ มันจะวิ่งตามรั้วเหลี่ยมรั้วนะครับ มันก็จะมาตำตรงเนี้ยที่เราต่อออกไปอย่างเงี้ย นะ มองภาพออกไหมครับ มันก็จะมาตำตรงนี้ มันก็เซาะร่องไม่ถึงตรงนี้นะครับ นอกจากจะเป็นเราเตอร์ใหญ่นะครับ สามารถปรับได้ แต่ของผมมีประมาณนี้ครับ ก็เอามาให้ลูกค้าชมก่อนประมาณนี้ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ